มาแกสายบัวผัดกุ้ง
เฮ้ยออกไปกัน
นี่แก อันนี้คือกุ้ง อันนี้กุ้งนี่เราซื้อมาโลเท่าไหร่นะแม่อันเนี้ย โลเท่าไหร่นะ230อันนี้คือกุ้ง230ก็แกะเปลือก แกะเปลือกออก
แต่มันไม่เหรอ
หรือว่าใครจะแกะแบบนี้ก็ได้ แกะแบบนี้ แกะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็แกะเอาตรงนี้ออก นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ เห็นไหมเนี่ย ผ่า แบบนี้ก็ได้ เนาะ ก็เหลือหาเอาไว้อะแก แบบนี้เนาะ แกะไปเรื่อยจนหมดอะแก แกะไปเรื่อยจนหมดผ่าต้องผ่าขี้ออกด้วยนะ ผ่าเอาเส้นข้างหลังออกก็เดี๋ยวไปล้างน้ำอีกทีนึง แล้วก็นี่ไหลบัวเอ้ยไม่ใช่ไหลบัวสายบัวไหลบัวกับสายบัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะแกฉันคิดว่ามันเหมือนกันพ่อฉันบอกว่ามันไม่ใช่มันคนละอย่างกันไอ้ไหลบัวก็คือมันจะอยู่ตรงรากบัวเนาะแถวๆนั้นส่วนไอ้สายบัวเนี่ยมันจะอยู่กับดอกบัวอะไรประมาณนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกอันนี้ได้มาในราคา20 บาท มาแกเปิดกระแตผัดแบบโบราณโบราณเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูเนาะ ผัดแบบโบราณโบราณใส่น้ำมันหมูลงไป น้ำมันหมูของฉันมีฮาลาลไม่มี เดี๋ยวก็ดราม่าอีกรอให้กระทะร้อนนิดนึง
ร้อนเลยกระทะเหล็ก
กระทะเหล็กพ่อเล่นแล้วดอกหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปหรือจะผัดง่ายๆให้ดูเลยนะกระเทียมแค่แบบทุบๆก็พอนะไม่ต้องไปแบบบดละเอียดหรืออะไรอย่างไร ทุบๆเอาก็พอแล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมๆ ผัดกระเทียมเขาให้หอมๆหน่อย เอาให้กระเทียมนางเหลืองๆนิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะใส่กุ้งไป กรอบ พอกระเทียมนางเหลืองๆเสร็จเราก็จะใส่กุ้งไป แล้วก็จะผัดให้กุ้งสุกในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วฉันไม่ชอบกินหัวกุ้งนะแต่ก็ต้องใส่ไปแม่บอก ผัดให้กุ้งสุกได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเติม ซอสมอตอลงไปวันนี้เราจะตัดจบด้วยซอสมอตอเลยใส่ซอสมอตอไปประมาณ2กระบวยก่อน แล้วก็ผัด ให้เข้ากัน ดูกุ้งดิ กุ้ง ตามด้วย ไม่บอกหรอกตามด้วยอะไร ตามด้วยไหลบัวเลยแก ไหลบัว20ไหลบัว20ทีนี้ต้องผัดนานขนาดไหน ถึงไหลบัวจะสุก ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยผัด ครั้งแรก กุ้ง8ตัว ไหลบัว20กุ้งก็โลประมาณที่ฉันซื้อนะโลประมาณ230 ฉันต้องผัดนานแค่ไหนวะมันถึงจะสุกมันสุกยากหรือสุกง่ายวะไหลบัวเนี่ย เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาหอมๆ แล้วก็ผัด ไปอีกหน่อย ฉันจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือยัง สุกแล้วล่ะแกประมาณนี้ ไปเสิร์ฟเลย เสิร์ฟ
เอาล่ะ ไปกินยัง
มันนิ่มไปปะวะฉันผัดนานไปปะวะ
ไม่ก็ต้องผัดนิ่มๆเลยไม่งั้นมันก็ไม่สุกนะมันจะเหม็นเขียว
ฉันไม่ชอบหัวกุ้งตรงนี้ละแกมันชอบหลุดเห็นป่ะเวลาเราผัดอะฉันถึงไม่อยากเอาหัวกุ้งไงมันไม่สวย
เดือดเราก็ไม่ต้องใส่นี่เราก็ใส่กับกุ้ง ไม่เอากุ้งไว้นานๆบอกไม่ต้องใส่ไว้ มันก็เยอะกันนะเนี่ย ที่ว่าน้อย
เลิศ อย่างกับแกงจืดเลยน้ำสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะและถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแกไปแล้วแกเลิศเราเจอแก